บริษัท Yes iStyle จำกัด เสนอ English for You by Yes iStyle.
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูพอมและ English for You by Yes iStyle นะครับผม Welcome back everyone and welcome to English for You by Yes iStyle. It's me again ครูพอมนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของคำศัพท์นะครับผม วันนี้จะเน้นเรื่องคำศัพท์เยอะสักนิดนึงครับ แต่ว่าจะเป็นคำศัพท์ในประเภทไหนนะครับผม มาดูกันเลยครับก็คือคำศัพท์ วันนี้จะเรียนกันในเรื่อง verb บวก gerund นะครับ แล้วแล้วก็การใช้ go บวก verb ing นะครับผม มันก็จะมีศัพท์นะครับคำที่เป็นคำที่เราจะต้องใช้ gerund ตามหลังนะครับผม แล้วคำพวกนั้นเนี่ยก็จะมีอยู่เยอะมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก่อนอื่นเลยต้องมารู้กันครับว่า gerund คืออะไรนะครับผม gerund คือคำกริยาที่อยู่ในรูปแบบ ing นะครับผม หรือเราเรียกอีกแบบว่า present participle นะครับผม มันก็คือ verb ที่เติม ing นะครับ อย่างเช่น go เป็น going นะครับผม เนี่ยครับเขาเรียกกันว่า present participle ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นคำนามบ่งบอกถึงกิจกรรม หรือการกระทำต่างๆนะครับ ก็คือ action verb นั่นเอง หรือคำกริยาแสดงการกระทำสามารถทำเป็น gerund ได้ทั้งหมดนะครับผม ก็คือหลักๆ แล้วเนี่ย action verb หรือว่าคำกริยาแสดงการกระทำไม่ว่าจะเป็นวิ่งนะครับ นั่งเดินอะไรอย่างนี้ มันคือการกระทำใช่ไหมครับ สามารถแปลงให้เป็น gerund ได้ทั้งหมดนะครับผม วิธีการแปลงนะครับผม ซึ่งคำกริยานะครับส่วนมากในภาษาอังกฤษเนี่ย action verb หรือคำกริยาแสดงการกระทำเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทั้งวิ่งนั่งเดินนอนนะครับ อันนี้มันคือเราแสดงกริยาออกไปใช่ไหมครับ มันสามารถทำเป็น gerund ได้ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างเช่น play นะครับคำว่า play เราเติม ing ลงไปที่ท้ายคำกลายเป็น playing ก็เป็น gerund แล้วครับ cry เติม ing ลงไปที่ท้ายคำเป็น crying เป็น gerund bark แปลว่าเห่า ก็เติม ing ลงไปท้ายคำเป็น barking เป็น gerund นะครับผม ซึ่ง gerund มันจะเป็นทำหน้าที่เปรียบเปรียบเสมือนคำนามนะครับผมคำนามในประโยคนั่นเอง ต่อมาครับ ถ้าสมมุติว่าคำกริยาที่ลงท้ายด้วยตัว e ล่ะครับผมทำเป็น gerund ยังไงก็คือให้ตัด e ออกแล้วค่อยเติม ing ครับ อย่างเช่น slide นะครับผม ก็เป็นตัด e ทิ้งเป็น sliding นะครับ เติม ing เข้ามา ride ที่แปลว่าขี่นะครับ ก็ตัด e ทิ้งเติม ing เข้ามาเป็น riding นะครับผม โอเค ต่อมาครับก็แล้วถ้าคำที่ลงท้ายด้วย ie ครับผม เราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็น y ก่อนแล้วค่อยเติม ing อย่างเช่น die นะครับผม ก็เปลี่ยน ie เป็น y แล้วเติม ing ครับ ก็คือ dying tie นะครับ tie ก็คือการผูกนะครับผม ก็เปลี่ยนให้เป็น y ก่อนแล้วก็เติม ing เป็น tying นะครับผม โอเค ส่วนอีกอีกแบบครับก็คือคำกริยาที่พยางค์สุดท้ายสะกดด้วยพยัญชนะ สระแล้วก็พยัญชนะนะครับผม หรือก็คือ consonant นะครับ consonant C O N S O N A N T นะครับ consonant แปลว่าพยัญชนะ แล้วก็ vowel V O W E L นะครับ vowel ก็คือสระนะครับผม ก็คือถ้าคำกริยาที่พยางค์สุดท้ายเนี่ยสะกดด้วยเนี่ยครับรูปแบบนี้พยัญชนะสระพยัญชนะ และเป็นคำที่เน้นเสียงหนัก ให้เพิ่มตัวอักษรตัวสุดท้ายอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วค่อยเติม ing อย่างเช่น bake นะครับผม bake เห็นไหมครับว่า bake เป็นพยัญชนะสระพยัญชนะนะครับผมเราก็แล้วมันก็ลงเสียงหนักเพราะเป็นคำคำเดียวก็คือ bake นะครับผมเราก็ต้องเติมตัวสุดท้ายคือเติมตัว g เบิ้ลไปอีกหนึ่งตัวแล้วค่อยเติม ing นะครับเห็นไหมครับเป็น baking นะครับผมหรือเป็น begin นะครับผมพยางค์สุดท้ายใช่ไหมครับ be กับ gin พยางค์สุดท้ายเป็นพยัญชนะสระพยัญชนะ เราก็ต้องเบิ้ลไปอีกตัวหนึ่งนะครับผมเบิ้ลตัวสุดท้ายไปเป็น beginning นะครับผมแต่นี่ครับอย่างคำนี้ครับ enter enter นะครับผมมีสองคำไม่มีสองพยางค์ใช่ไหมครับเราไม่ได้เราไม่ไม่เบิ้ลตัว r ทั้งๆที่มันเป็นพยัญชนะสระพยัญชนะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าคำนี้เนี่ยพยางค์สุดท้ายคือคำว่า ter เนี่ยมันไม่ได้ stress หรือว่ามันไม่ได้ออกเสียงหนักนะครับ เราไม่ได้ออกว่า enter นะครับ เราออกว่า enter นะครับผม โอเค เราเน้นที่ n นะครับผม โอเคครับ ต่อมาครับ นี่ครับที่ครูพอมบอกว่าวันนี้ศัพท์จะเยอะนะครับผม ก็คือคำเหล่านี้เนี่ยต้องตามด้วย gerund นะครับผม ก็คือต้องตามด้วย verb ing ถ้าเห็นคำศัพท์กริยาเหล่านี้ครับคำแรกคือ admit นะครับผม เห็นไหมครับ admit ก็คือ he admitted cheating on the test นะครับผม admit แปลว่ายอมรับนะครับผม ยอมรับ เดี๋ยวผมจะไปเร็วๆนะครับ ก็นักเรียนต้องจดคำสักนิดนึงเขายอมรับว่าเขาโกงการสอบนะครับผม อันต่อมา advice นะผม advice ก็คือ the doctor generally advise drinking low fat milk เห็นไหมครับ advice ตามด้วย ing advice แปลว่าแนะนำนะครับ แนะนำ ต่อมา allow allow แปลว่าอนุญาตนะครับ อนุญาต ไม่อ่านไม่อ่าน arrow นะครับ allow นะครับ Ireland Ireland ประเทศไอร์แลนด์นะครับ doesn't allow smoking in bars ก็คือประเทศไอร์แลนด์ไม่ไม่อนุญาตให้สูบบุหรี่ในบาร์นะครับผม อันต่อมา anticipate นะครับผม anticipate แปลว่าคาดหวังหรือว่ารอคอยนะครับผม I anticipated arriving late นะครับผมเขาเนี่ยเขาหวังเขาคาดไว้แล้วว่าเขาจะต้องมาถึงช้านะครับผม อันต่อมา appreciate นะครับผม ทั้งหมดนี้เป็น verb นะครับ เป็นเป็น verb หมดเลย appreciate ก็คือเอ่อเหมือนแบบว่าขอบคุณนะครับ รู้สึกขอบคุณ I appreciated her helping me เขารู้สึกขอบคุณที่เธอช่วยเขานะครับผม ต่อมา avoid avoid แปลว่าหลีกเลี่ยงนะครับ หลีกเลี่ยง He avoided talking to her ก็คือเขาหลีกเลี่ยงที่จะคุยกับเธอนะครับผม หลีกเลี่ยง ต่อมา begin ครับ begin แปลว่าเริ่ม I began อันนี้เป็นช่อง สอง ใช่ไหมครับ begin began begun I began learning Chinese เขาเริ่มเรียนภาษาจีน ไม่ว่ามันจะเป็นอ่าเป็น begin ใช่ไหมครับ verb มันคือ begin แต่ว่ามันจะอยู่ tense ไหน ไม่ว่าจะเป็น tense อ่า past tense หรือเป็น past participle หรือเป็น verb สามนะครับ เราก็ต้องใช้ให้มันเป็น gerund นะครับผม ต่อมา can't bear นะครับผม ใช้คู่กันนะครับสองตัวนี้ใช้คู่กัน can't bear ไม่ได้แปลว่าไม่ใช่หมีนะครับ ตัวนี้ bear ตัวนี้แปลว่าอดทนนะครับ can't bear ใช้ก็คือแปลว่าไม่อดทนไม่สามารถทนได้นะครับ He can't bear having so much responsibility นะครับผม ก็คือเขาไม่สามารถที่จะอดทนได้กับการที่จะมี responsibility อย่างมากมายก็คือความรับผิดชอบนะครับผม responsibility โอเคครับ อันต่อมาครับ วันนี้ศัพท์เยอะมาก ต่อมาครับ can't help นะครับ ใช้ด้วยกัน can't help แปลว่าไม่สามารถช่วยได้นะครับผม He can't help talking so loudly คือเขาไม่สามารถที่จะช่วยพูดเสียงดัง ๆ ได้เหมือนเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ครับ can't help จะมีความหมายประมาณนั้น อันต่อมาครับ can't see I can't see paying so much money for a car ก็คือเขาไม่เห็นว่าเหมือน can't see เหมือนไม่เห็นว่าทำไมจะต้อง paying so much for a car ก็คือทำไมจะต้องจ่ายเงินแพงๆ เพื่อซื้อรถแค่คันเดียวครับผม อันต่อมา can't stand ก็คือทนไม่ไหวครับ จะมีอารมณ์คล้ายๆกับคำว่า can't bear ก่อนหน้านี้ครับ He can't stand her smoking in the office ก็คือเขาไม่สามารถทนได้ที่เธอสูบบุหรี่ในออฟฟิศนะครับผม อันต่อมา cease นะครับผม cease อ่านว่า cease แปลว่าหยุดนะครับ หยุด ก็คือ the government ceased providing free health care ก็คือรัฐบาลเนี่ยหยุดให้ provide นะครับ providing มาจาก verb provide แปลว่าจัดหาให้นะครับผม ก็คือ government เนี่ยหยุดที่จะให้ค่ารักษาสุขภาพเนี่ยหยุดจัดหาค่ารักษาสุขภาพให้ฟรีๆนะครับผม อันต่อมา complete นะครับ complete มีตัว L แปลว่าทำให้เสร็จสิ้นนะครับผม He completed renovating the house ก็คือเขาทำตกแต่งบ้านจนเสร็จนะครับ renovate แปลว่าตกแต่งนะครับผม แปลว่าตกแต่งหรือว่าแปลว่า เหมือนแบบว่าฟื้นฟูอะครับ ฟื้นฟูบ้านนั่นเอง consider ครับ แปลว่าพิจารณา She considered moving to New York นะครับผม ก็คือเธอพิจารณา moving นะครับ ก็คือที่จะย้ายไปอยู่ที่นิวยอร์กนั่นเอง อันต่อมา continue ครับ continue แปลว่าทำต่อนะครับ He continued talking ก็คือเขาพูดต่อไปนะครับผม ทุกอันนะครับ เห็นไหมครับ ตามด้วย ing ทั้งหมดนะครับ ต่อมาครับ Defend defend แปลว่าป้องกันครับ ปกป้อง The lawyer defended her making such statements นะครับผม ก็คือทนายความเนี่ยปกป้องเธออาจจะเป็นลูกผู้ว่าจ้างนะครับก็คือทนายความปกป้องเธอในการที่จะ making stage statement ก็คือเหมือนคำพูดครับคำพูดคำแถลงการณ์อย่างเงี้ยครับ ก็คือทนายความเนี่ยปกป้องลูกความของตัวเองในการพูดต่างๆออกไปนะครับผม ต่อมา delay delay แปลว่าทำให้ช้าลงนะครับ He delayed doing his taxes ก็คือเขา delay ก็คือทำให้ช้าลงใช่ไหมในการที่จะจ่าย tax นะครับ ก็คือภาษีนั่นเอง ก็คือเขาจ่ายภาษีช้าออกไปนะครับ ต่อมา deny deny แปลว่าปฏิเสธนะครับผม He denied it he denied committing the crime นะครับผม commit ตัวนี้นะครับ commit แปลว่ายอมรับนะครับผม เขาปฏิเสธที่จะยอมรับว่าเขาก่ออาชญากรรมนะครับ อันต่อมา despise นะครับ despise แปลว่าชังนะครับผม ชังไม่ชอบเกลียดอะไรเงี้ยครับ She despises waking up early ก็คือเธอเนี่ยไม่ชอบที่จะตื่นเช้าเลยนะครับผม discuss แปลว่าพูดคุยนะครับ พูดคุย We discussed working at the company ก็คือพวกเราคุยกันในเรื่องของการที่จะทำงานที่บริษัทบริษัทนั้นนะครับ ต่อมา dislike dislike ก็แปลว่าไม่ชอบนะครับผม She dislikes working after five p m ก็คือเธอไม่ชอบที่จะทำงานหลังจากห้าโมงเย็นไปแล้วนะครับ อันต่อมาครับ don't mind ใช้ด้วยกัน I don't mind helping you don't mind แปลว่าไม่คิดอะไรครับ ไม่คิดอะไรมากอะไรเงี้ยครับ ก็คือผมไม่คิดอะไรมากหรอกที่ช่วยคุณอะไรเงี้ย คือแบบ ไม่ต้องไปคิดมากอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อมา dread ครับ dread แปลว่า ไม่ชอบขยะแขยงหรือว่าเกลียดกลัวได้ครับ อารมณ์จะประมาณนี้ก็คือ she dreads getting up at five a m ก็คือเธอไม่ชอบที่จะตื่นเช้าตอนตีห้าเลยครับผม ต่อมาครับ encourage ก็คือให้กำลังใจ He encourages eating healthy food ก็คือเขาเนี่ยให้กำลังใจพูดให้กำลังใจในการที่กินอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ ต่อมา enjoy enjoy ก็คือเพลิดเพลินหรือว่าชอบนะครับผม We enjoy hiking ก็คือเราชอบที่จะเดินทางไกลนะครับผม hiking ต่อมาครับ finish นะครับผม finish ก็คือทำให้เสร็จนะครับผม He finished doing his homework ก็คือเขาทำการบ้านเสร็จแล้วนะครับผม ต่อมา forget ก็คือลืม I forgot giving you my book ก็คือเขาลืมที่จะให้หนังสือเพื่อนไปนะครับผมต่อมา hate ก็คือเกลียดนะครับผม I hate cleaning the bathroom นะครับผม ก็คือเขาเกลียดการทำความสะอาดห้องน้ำ ต่อมา imagine นะครับผม imagine แปลว่าจินตนาการ He imagines working there one day ก็คือเขาลองจินตนาการการทำงานที่นั่นสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ อันต่อมา involve involve แปลว่าเกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวข้อง The the job involves traveling to Japan once a month คืองานงานนี้เนี่ยเกี่ยวข้องหรือว่ารวมนะครับ รวมการเดินทางที่จะต้องไปญี่ปุ่นด้วยนะครับ เดือนละครั้งอย่างนี้นะครับผม อันต่อมา keep keep แปลว่าเก็บใช่ไหมครับ หรือแปลว่าต่อเนื่องครับทำอย่างต่อเนื่อง She keep หรือว่า she kept interrupting me แปลว่าเธอเนี่ย interrupt นะครับ interrupt แปลว่าขัดจังหวะนะครับผม ขัดจังหวะ ในที่นี้การใช้ keep ตัวนี้เนี่ย อารมณ์จะคล้ายๆกับการใช้ continue ครับ She kept interrupting me ก็คือเธอเนี่ยขัดจังหวะฉันอยู่เรื่อยเลยนะครับผม ก็คือคล้ายๆ continue เลย ต่อมา like ก็คือชอบใช่ไหมครับ She likes listening to music เธอชอบฟังเพลง อันต่อมา love ก็คือรักนะครับผม I love swimming ฉันชอบว่ายน้ำ ต่อมา mention ครับ mention แปลว่ากล่าวถึงนะครับผม กล่าวถึง He mentioned going to that college ก็คือเขาอะพูดเกี่ยวกับหรือว่าพูดกล่าวถึงว่าเขาจะไปเรียนที่นู่นนะครับผม เรียนที่มหาวิทยาลัยนู้น อันต่อมา mind นะครับผม mind ก็คือคิดหรือว่าถือสาอะไรไหมนะครับผม ถือสานั่นเอง Do you mind waiting here for a few minutes ก็คือคุณจะว่าอะไรไหม คุณจะถือสาไหม ที่จะรออยู่ที่นี่สัก สองสาม นาทีอย่างเงี้ยครับผม ต่อมาครับ miss นะครับผม miss ก็คือคิดถึงใช่ไหมครับ แต่ในที่นี้จะแปลว่าพลาดนะครับผมพลาด She misses living near อ๋อ อันนี้เอาใหม่นะครับคำต่อมาครับก็คือคำว่า miss นะครับผม miss แปลว่าคิดถึงใช่ไหมครับ หรือว่าแปลว่าพลาดก็ได้นะครับผม ในที่นี้จะแปลว่าคิดถึงก็คือ she misses living near the beach เธอคิดถึงตอนที่เธอใช้ชีวิตอยู่ใกล้ๆชายหาดนะครับผม อันต่อมา need need แปลว่าต้องการนะครับ The aquarium needs cleaning ก็คือสวนน้ำ aquarium ครับ ต้องการการทำความสะอาดนะครับผม อันต่อมา neglect นะครับผม neglect แปลว่าเพิกเฉยนะครับ เพิกเฉย Sometimes she neglect doing her homework บางครั้งเนี่ยเธอก็เพิกเฉยต่อการทำการบ้านของเธอนะครับผม ต่อมา permit แปลว่าอนุญาตนะครับ อนุญาต California does not permit smoking in restaurant ก็คือเมืองแคลิฟอร์เนียเนี่ยไม่อนุญาตให้สูบบุหรี่ในร้านอาหารนะครับ ต่อมา postpone postpone แปลว่าเลื่อนนะครับ He postponed returning to Paris นะครับผมก็คือเขานะครับเขาเลื่อนการที่จะกลับไปที่ปารีสออกไปก่อนนะครับ ต่อมา practice แปลว่าฝึกใช่ไหมครับ She practiced singing the song นะครับผม เธอฝึกร้องเพลง อันต่อมา prefer prefer แปลว่าชอบมากกว่านะครับ He prefers sitting at the back of the movie theater ก็คือเขาชอบที่จะนั่งอยู่หลังๆครับแถวหลังในหอใน ในโรงหนังนะครับ อันต่อมา propose ก็คือเสนอ แปลว่าเสนอครับ I propose having lunch at the beach ก็คือผมเสนอแปลว่าให้ไปกินข้าวกลางวันที่ชายหาดกันนะครับผม โอเคคำต่อมาครับคำว่า quit นะครับ quit แปลว่าเลิกนะครับ เลิก ก็คือ she quit worrying about the problem คือเธอเลิกกังวลนะครับ เกี่ยวกับปัญหานั้นแล้ว ต่อมา recall ครับ recall แปลว่า นึกออกนะครับ นึกออก Tom recalls using his credit card at the store นะครับผม อันนี้ประโยคต่อนะครับ the store ต่อจาก at นะครับ ก็คือทอมนึกออกว่าเขาใช้บัตรเครดิตเขาไปที่ร้านขายของนะครับ ต่อมา recollect นะครับ recollect แปลว่าหวนนึกถึงนะครับ หวนรำลึกถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือ she recollected living in Kenya ก็คือเธอนึกถึงช่วงเวลาที่เธอใช้ชีวิตอยู่ที่เคนยานะครับผม อันต่อมา recommend recommend แปลว่า แนะนำใช่ไหมครับ Tony recommended taking the train ก็คือ Tony แนะนำให้ใช้รถไฟดีกว่านะครับ ต่อมา regret regret แปลว่าเสียใจนะครับ She regret saying that ก็คือเธอเสียใจที่พูดแบบนั้นออกไปนะครับ อันต่อมา remember remember แปลว่าจำได้ใช่ไหมครับ I remember telling her the address yesterday ก็คือ ฉันจำได้ว่าฉันบอกที่อยู่ของฉันกับเธอไปเมื่อวานนะครับ อันต่อมา report ก็คือ he reported her stealing the money report แปลว่ารายงานนะครับ รายงาน เขารายงานว่าเธอเนี่ยขโมยเงินเขาไปนะครับผม อันนี้คือ gerund นะครับ stealing ต่อมา require require แปลว่าต้องการนะครับ มีความต้องการอย่างเงี้ยครับ The certificate requires completing two courses อ่า certificate ก็คือใบประกาศนะครับ เหมือนใบประกาศนียบัตร ใบประกาศนียบัตรหรือว่าวุฒิอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องการการจบ completing ก็คือเสร็จใช่ไหมครับ เรียนให้เสร็จอย่างน้อย two course ก็คือ สอง คอร์ส ใบประกาศหรือว่าวุฒิต้องการให้อย่างน้อยเนี่ยคุณต้องเรียนให้จบ สอง คอร์สนะครับผม โอเค อันนี้ก็จบนะครับในเรื่องของการใช้ verb verb ที่ครูพร้อมพูดมาเราเมื่อกี้เยอะๆเนี่ยคือ verb ที่พอใช้ปุ๊บแล้วข้างหลังจะต้องตามด้วย gerund นะครับผมหรือว่า verb เติม ing นั่นเอง ต่อมาจะเป็นคำการใช้ go แล้วตามด้วย verb ing นะครับ ใช้ go บวก verb ing เพื่อบรรยายถึงกิจกรรมยามว่าง หรือโครงสร้างประโยคแบบนี้จะใช้กับกริยาที่ไม่ต้องการกรรมก็ได้นะครับผม อย่างเช่นนะครับ he goes running every day after work นะครับผม เห็นไหมครับ เป็นกิจกรรมยามว่าง แล้วก็ไม่ได้มีกรรมนะครับ he goes running every day after work after every day after work ไม่ได้เป็นกรรมนะครับ เป็น adverb ที่มาขยายว่าเขาไปวิ่งวันไหนบ้างนะครับผม วิ่งอย่างไรอะไรอย่างนี้ครับ ต่อมา we are going kayaking this weekend นะครับผม อันนี้ก็เช่นกันครับ ก็คือ go ใช่ไหมครับ บวกกับ verb ing going ก็คือแล้วก็ kayaking kayak ก็คือพายเรือคายักนั่นเองครับผม เขาจะไปพายเรือคายักสุดสัปดาห์นี้นะครับผม แล้วก็ I went shopping yesterday นะครับผม ก็คือ went มันก็คือช่องสองของ go ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกด้วย shopping เป็น ing เห็นไหมครับ ก็เช่นเดียวกันครับ เป็นการใช้เพื่อบอกกิจกรรมยามว่างนั่นเองนะครับผม โอเคครับ วันนี้เราเรียนหลักๆ ในเรื่องของคำกริยานะครับ ที่ใช้คำกริยาเหล่านี้แล้วต้องตามด้วย verb gerund หรือว่า verb ing นั่นเอง ซึ่ง verb gerund ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็น verb action verb หรือว่าคำกริยาแสดงการกระทำที่สามารถทำแปลงเป็น gerund ได้หมด โดยการเติม ing ลงไปนะครับ และ gerund หรือว่าไอ้ verb ing ตัวนี้มีหน้าที่เป็นคำนามนะครับผม โอเค ซึ่งมันมีหลายคำมากเลย นักเรียนก็ลองนำไปจำนำไปใช้ดูครับ แต่ว่าต่อมาครับเรามาดูกันที่ exercise นะครับแบบฝึกหัด ให้เติม put the correct form of the verb either verb ing or not ก็คือให้เติมลงไปครับว่าคำศัพท์คำกริยาเหล่านี้ต้องใช้ ing หรือว่าไม่ต้องใช้นะครับ ข้อแรก Patty regrets จุดๆๆให้คำว่า hurt มา his feelings ก็คือ hurt ตัวนี้ต้องเติม ing หรือเปล่าครับคำตอบก็คือต้องเติมนะครับ เพราะว่าอยู่หลัง regret regret อยู่ในคำที่ต้องเติม ing นะครับ ต่อมา Jim likes to go จุดๆ snorkel on island นะครับ snorkel แปลว่าดำน้ำนะครับผม ที่เป็นใส่แว่นดำน้ำบุ๋มๆนะครับ snorkel อันนี้เป็น go ใช่ไหมครับ go ก็อยู่ในแบบเมื่อกี้ใช่ไหมครับ เป็นกิจกรรมยามว่าง ก็ต้องเป็น snorkeling นะครับผม อันต่อมา we want จุดๆ bike around the city นะครับผม want นักเรียนจำได้ไหมครับว่าอยู่ในแบบนั้นไหม แต่โดยทั่วไปแล้ว we want เนี่ย การ want อะไรเนี่ย มันจะต้องเติม to นะครับผม เติม to แล้วก็เป็น verb ช่องหนึ่งนะครับ we want to bike เราต้องการที่จะไปปั่นจักรยานรอบๆเมืองนะครับผม ต่อมาข้อที่ สี่ they are going to miss จุดๆแล้วให้คำว่า live มา in the country นะครับผม ซึ่ง miss ก็อยู่ในคำที่ต้องเติม gerund ใช่ไหมครับ ก็ต้องเป็น living เขาจะต้องคิดถึงช่วงเวลาที่เขาอยู่ในประเทศนี้แน่ๆเลยนะครับผม หรือว่า in the country ก็แปลว่าต่างจังหวัดได้เช่นกันนะครับ ต่อมาครับข้อสุดท้าย the boss is trying to avoid จุดๆ smoke in the office ก็คือหัวหน้าเนี่ยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ในออฟฟิศนะครับผม ซึ่ง avoid หลีกเลี่ยงเป็นหนึ่งในคำที่ต้องเติม gerund นะครับผม ก็ต้องเติมเป็น smoking นะครับผม ครับนักเรียนวันนี้ครับในเรื่องของ verb gerund นะครับผมแล้วก็ verb go บวก verb ing เนี่ยก็หมดลงแล้วนะครับ วันนี้เป็นเป็นบทเรียนที่มีคำศัพท์เยอะมากนะครับ แล้วคำศัพท์เหล่านี้เนี่ยเป็นคำศัพท์ที่เราพบได้บ่อยๆ ใช้ได้บ่อยมากนะครับ ทั้งในข้อสอบและในการพูดเลย แล้วคำศัพท์เหล่านี้ก็สำคัญด้วยนะครับ เพราะว่าในข้อสอบต่างๆเนี่ยเราก็จะเล่นมีหลาย ๆ ข้อสอบที่เล่นในเรื่องของเรื่อง gerund นะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าคำนี้ต้องตามด้วย gerund เนี่ยเราก็อาจจะตอบผิดได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองนำศัพท์เหล่านี้ไปท่องไปจำไปใช้ดูนะครับผม แล้วมันจะเกิดประโยชน์ต่อตัวนักเรียนเองแน่นอน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับใน English for You by Yes iStyle กับครูพอมในบทเรียนหน้าครับ วันนี้ครูพอมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
English for You by Yes iStyle.